อ่าวันเดี๋ยวตอนเย็นนะคะ หลังจากไลฟ์เสร็จแล้วเนาะที่แม่ควานบอกว่าประมาณโอ๊ะจะลง บ่ายสองบ่ายสามนะคะ จะเอาหญ้าไปให้พี่เหยินนะคะ นี่ก็เป็นผลไม้นะคะ ที่เอ่อเราไลฟ์ได้นะคะหนึ่งตะกร้าใหญ่เลยนะคะ เอาไปให้พี่เหยินนะคะเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่เหยินนะคะ จะอยู่ที่เอ่อบ้านสามีนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเนาะ อยู่ตรงนั้นนะคะ บรรยากาศตรงนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวเราเอา เอาหญ้านะคะ เอาผลไม้ตรงนี้นะคะ ไปเสิร์ฟให้กับเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวตามไปดูค่ะ นี่นะคะ ก็กำลังเดินทางนะคะ ไปหาพี่เหยินนะคะ นี่ก็ใกล้ๆนะคะ บ้านช้างนะคะ บรรยากาศเนาะ มุ่งหน้าไปทางเอ่อ สระการบินไทย ก็ห่างจากเอ่อพี่ใบบัวก็ประมาณ สองกิโลสองกิโลได้ไหมสองกิโลเนาะ ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ของสระการบินไทยนะคะ อืมนะคะ จะมีช้างนะคะอาบน้ำนะอยู่รอบๆสระเลย นะ
ฮะ
แบบนี้ พารามุก โอ้หญ้าตรงนี้สวยมากๆเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ขา เนาะหญ้าตรงนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าดินพื้นที่ของพี่ใบบัวเนาะ ได้สวยงามครึ่งหนึ่งของตรงนี้ก็คงดีนะคะ พื้นที่ดินของเราค่อนข้างจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะแต่ตรงนี้สวยมากๆเนาะเขาเคยผูกช้างเอาไว้ บริเวณนี้นะคะ ทำให้หญ้าบริเวณนี้จะสวยนะคะ ถนนก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนิดนึงนะคะ อืมนะคะ สาวเหยินของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะสาวเหยิน เห็นหญ้าแล้วพุ่งมาใส่เลยนะคะ ก็จะมี บ่อน้ำเล็กๆเนาะฝั่งนู้นนะคะ
อันจานหุ่น
จะเป็นแฟนนะคะ ของพี่เหยินเดี๋ยวกัน นะคะเนาะเปาะสมอะไรเงี้ย พนองแล้ว เสียงก่อนเสียง
เรียกกันเร็ว
นี่ แหบเหมือนบัวเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเอ่อพ่อสีดอ สีดออะไรนะ สีดอนำโชคนะคะ เขา
มันจะอยู่ในรถ
พี่พี่เหยินจะอยู่นี่ประมาณเอ่อสองสามวันนะคะ คุณพ่อคุณแม่สีจ๋า แล้วเราก็จะพาพี่เหยินนะคะ กลับไปหาพี่ใบบัวอีกครั้งนะคะ เราก็จะทำการไลฟ์นะคะ ขายผลไม้นะคะ แล้วก็จะแบ่งนะคะ มาให้พี่เหยินนะคะ ได้ทานเนาะวันนี้ได้เยอะมากๆเลยหนึ่งตะกร้าใหญ่เลยนะคะ หนึ่งตะกร้าใหญ่เลยจุๆพูนๆนะคะ แม่ควานเทรวมกันเนาะ ก็มีหญ้ามาด้วยนะคะ ให้เขาได้ทานนะคะ ก็มาหลับนอนตรงดินดินแดงตรงนี้นะคะ
ยังไงเนี่ยปังไหวดิ เองไหวเร็วได้ไง
มีสระเล็กๆให้เล่นด้วยนะคะ แต่ต้อง
ไปบ่งอยาจีเขามาเขา อืมเขาเล่าที่ธรรมะเลย
เออง่อยแล้วเลขนี้นะคะ ก็จะเป็นเอ่อ สีดอนำโชคนะคะ เป็นเอ่อพ่อของบุญมากแล้วก็ใบบุญนะคะ พาเอ่อคุณแม่นะคะ มาหาคุณพ่อนะคะทำมาทำความรู้จักกันอีกครั้งหนึ่งเนาะก็สีดอนำโชคนะคะ เป็นเอ่อสีดอที่ตัวใหญ่แล้วก็สง่างามมากๆนะคะ อีกหนึ่งเชือกเลยนะคะ เป็นอันนี้เป็นพ่อของน้องใบบุญกับเอ่อ น้องบุญมากนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า คุณพ่อคุณแม่จะได้รู้นะคะว่า เอ่อพ่อแม่ของใบบุญกับบุญมากคือใครนะคะ พ่อของใบบุญกับบุญมากนะคะ คือเอ่อสีดอนำโชคนะคะ ส่วนแม่ของใบบุญก็คือ สาวเย็นของเรานี่เองนะคะ ใบบุญกับบุญมากเนาะ
หาสร้างไม่ซึ่งมาดุนเลย
ยังชมพู
ค่ะแล้วนี้ก็คือผลไม้นะคะ ของพี่เหยินนะคะ ที่เราไล่ได้เมื่อเช้านะคะ เอามาฝากพี่เหยินนะคะ อ่าจัดการเลยเหยิน
เอาสวัสดีก่อนเร็วเสียงก่อน
เสียงก่อน เสียง
ดังดัง
นี่อ่ะ
เสียงดังเร็ว
หนึ่งตะกร้าใหญ่เนาะ
เสียงดัง
นี่
เสียง
<laughs> อ่ากินเลยนะคะ หนึ่งตะกร้าใหญ่สำหรับเหยินนะคะ ของฝากจากบัวเนาะให้นำโชคด้วย ต้องกราบขอบพระคุณทุกคะแนนนะคะ ที่เอ่อสนับสนุนนะคะ ผลไม้มาให้สาวเหยินนะคะ แล้วก็พี่ใบบัวได้รับประทานนะคะเนาะก็แบ่ง ไม่มีอะไรใส่ให้โชคเหรอ
ไม่มี
แล้วมึงศิลาหนากี่ไหม
ฮะ กีฬาฮาโนะเกรงกีเอเซอร์บืนมาแกดงนอกีโนนาดิงโบนากี
เนาะ ก็แบ่งให้โชคด้วยนะคะ จะได้ทานนะคะเนาะอิ่มๆด้วยกันนะคะเนาะ ก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้นะคะหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าของคุณพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่นะคะ
กินแบบไหนเนี่ย
คุณแม่ผู้ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ แล้วก็ คุณแม่บุญนิสานะคะ แล้วก็คุณแม่เอ่อ
เราช่วงเท่าเลยฮะกิน
โสรชานะคะที่เอ่อสนับสนุนนะคะ
จะออกอันนี้
ผลไม้หวานๆนะคะ ให้เอ่อสองเชือกสามเชือกนะคะ ได้รับประทานร่วมกันเนาะเหยินดูนะคะ ตักเอาตักเอานะคะ ก็มีสับปะรดนะคะ มีมันแก้ว มีอ้อยนะคะ แล้วก็มีแตงกวา แล้วก็มีข้าวโพดนะคะ ก็คละๆรวมๆกันไปเนาะ ก็แบ่งให้พี่โชคด้วยนะคะ พี่โชคก็คือแฟนของเหยินนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าก็หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจนะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะคะ ก็มาเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับช่องใบบัวช้างครอบครัวนะคะ แล้วก็เพจใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้เหยินทานนะคะ ให้หมดเลยนะคะเนาะเดี๋ยวพ่อควานมาก็จะได้แบ่งให้พี่โชคด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับช่องเล็กๆ แล้วก็อีกสองชีวิตสามชีวิตตรงนี้ด้วยนะคะ สาธุบุญกับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่รักแล้วก็เมตตานะคะเนาะสำหรับวันนี้นะคะแม่ควานนะคะ จะขออนุญาตนะคะ จบคลิปนะคะไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะมีคลิป ในวันต่อไปมาให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ